พนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็จะเริ่มกระบวนการในการประชุมเพื่อที่จะดำเนินคดี นะกรณีทนายตั้มหรือสิทธาเบี้ยบังเกิด ทนายที่แฉเพื่อชาติ นะครับ ตามที่ทนายแฉเพื่อชาติหรือทนายตั้มได้ไปแจ้งความไว้ที่สน.เตาปูนและก็ที่กองบังคับการปราบปรามเพื่อดำเนินคดีกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์และภรรยาและบัญชีม้าอีก2คนนั้น ผมได้ทราบมาว่าวันนี้ก็จะเริ่มกระบวนการในการที่จะเริ่มการสอบสวน นะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังทนายเพื่อชาติทนายสิทธานะครับให้ไปพบพนักงานสอบสวน นะครับโดยเร่งด่วน เพราะว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาต้องการที่จะพบทนายตั้ม และต้องการพยานหลักฐานที่ยืนยันว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ กระทำความผิดสมคบฟอกเงินอย่างไรฟอกและฟอกเงินอย่างไรนะครับนะถ้ารวบรวมพยานหลักฐานครบถ้วนแล้ว ได้ข่าวมาว่าพนักงานสอบสวน กองบัญชาการตำรวจนครบาลและสน.เตาปูน จะแจ้งข้อหา พลตำรวจเอกต่อศักดิ์เหมือนกับบิ๊กโจ๊กเป๊ะ นะครับเพราะฉะนั้น นะ ตั้มกระทุ่มแบนอยู่ไหน ฟังพี่เดแล้ว ช่วยไปพบพนักงานสอบสวนด่วน นะครับเพื่อจะได้รวบรวมพยานหลักฐานแสวงหาข้อเท็จจริง นะแสวงหาข้อเท็จจริงนะครับและก็รวบรวมพยานหลักฐานพนักงานสอบสวนถ้าได้พยานหลักฐานชัดเจนจากทนายตั้มครบถ้วนนะครับเส้นทางเงินบุคคลที่เกี่ยวข้อง บัญชีม้านะบุคคลที่เกี่ยวข้องบัญชีม้าพอพยานหลักฐานครบถ้วนแล้วคณะพนักงานสอบสวนจะแจ้งความดำเนินคดีกับ ต่อศักดิ์เหมือนกับดำเนินคดีกับพี่โจ๊กเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าตั้มฟังอยู่นะช่วยไปพบพนักงานสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานเอาไปส่งตำรวจด่วนนะครับ เอาไปส่งตำรวจด่วนนะฮะเพราะว่าเขาอยากจะเร่งรัดคดีเพื่อให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกันพนักงานสอบสวนบอกว่า ติดต่อทนายตั้มไปแล้วยังขอเลื่อนอยู่ยังไม่มาพบนะครับเร่งไปนะตั้ม รีบไปพบนะไปพบพนักงานสอบสวนพอเขาสอบปากคำตั้มเรียบร้อย เอาบัญชีม้ามาเอาเส้นทางเงินเอาอะไรต่างนะและผู้เกี่ยวข้องวัดไหนอะไรยังไงต่างๆใครบ้างนะไปรับเงินรับทองเกี่ยวกับบิ๊กต่อศักดิ์ยังไงเกี่ยวกับเมียเขายังไงหลังจากนั้น มีรายงานข่าวว่าเขาจะออกหมายเรียกทันทีให้มารับทราบข้อกล่าวหาเหมือนกับบิ๊กโจ๊ก นะครับนะให้มารับทราบข้อกล่าวหาเหมือนบิ๊กโจ๊กเลยพอหลังจากนั้นถ้าเกี่ยวพันไปกับตำแหน่งหน้าที่ คณะพนักงานสอบสวนจะมีวิธีปฏิบัติเหมือนกับคดีบิ๊กโจ๊กโดยส่งคดีของ พี่ต่อศักดิ์ ไปยังปปชเลยครับไปอยู่ปปชหมด นะครับเพราะฉะนั้น ขอให้มั่นใจแล้วครับ ทั้งพี่ต่อและพี่โจ๊กครับถูกดำเนินคดีทั้งคู่ฮะ <laughs> จุกรูนะครับไม่ต้องห่วงครับพนักงานสอบสวนให้ความเป็นธรรมกับทุกคนครับ ตอนนี้อยู่กับพี่ตั้มคนเดียวครับพี่ตั้ม ถ้าได้ยินพี่เดก็รีบไปพบตำรวจเลยครับเอาหลักฐานไปมอบเลยครับมีพยานกี่ใครบ้างบัญชีม้าวัดไหนนครอินทร์วัดเพชรบูรณ์วัดแปดริ้ววัดอะไรต่างๆนะ ไอคนไหนยังไงเส้นทางเงินโยงไปกี่เส้นอะไรต่างๆนะครับไปพบเลยครับพอสอบพยานพอพยานหลักฐานพอสมควรแล้วออกหมายเรียก ให้พี่ต่อศักดิ์หรือพลเอกต่อศักดิ์มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็รวบรวมสำนวน นะครับแสวงหาข้อเท็จจริงรวบรวมสำนวนส่งปปช.นะครับนะ ตามมาตรา61เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับพี่ต่อกับน้องโจ๊กครับถูกดำเนินคดีทั้งคู่ครับ นะครับไม่มีใครช่วยครับ นะเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้ขอให้เชื่อมั่นใน พนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับจุกรู จุกรูโดนกันทั่วหน้าครับไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องห่วงครับ นะพี่โจ๊กไม่เหงาครับมีพี่ต่อไปด้วย ไปไหนไปด้วยนะครับไม่ต้องห่วงพี่โจ๊กนะไปทั้งคู่ครับ นะผบ.ตร.คนต่อไปก็คือพี่ต่าย 99.99 แล้วมั้งตอนเนี้ยนะ อันดับหนึ่งก็ไม่มีแล้ว นะผบ.ตร.ก็ไม่มีรองอันดับหนึ่งก็ไม่มีก็เหลือแต่กูละพี่ต่ายบอกเตรียมตัวนะยืนตัวตรง เวลาให้สัมภาษณ์ก็ผมทำตามกฎหมายผมทำตามระเบียบ ผมเป็นกลางผมไม่เกี่ยวข้องกับใครทั้งนั้นแหละ <laughs> นะ นะครับก็ทุกคนครับถูกดำเนินคดีหมดครับ นะ ถูกดำเนินคดีหมดครับสบายใจได้ นะแต่ถ้าเกิดว่าตั้มยังไม่ไปพบพนักงานสอบสวนเดี๋ยวผมจะโทรไปหาทนายตั้มให้เร่งไปพบพนักงานสอบสวนด่วน และเอาพยานหลักฐานไปมอบเลยเดี๋ยวเขาออกหมายเรียกเลยนะครับเพราะฉะนั้น นะใครทำผิดผมอยากให้ ดำเนินการตามกฎหมาย นะทุกคนครับแล้วก็ตำรวจที่เหลือนะครับเห็นทนายตั้มบอกมีอีกตั้งหลายสิบคนครับ เอาไปมอบให้พนักงานสอบสวนเขาเอาจริงครับ นะเขาไม่เอาไว้หรอกครับ นะ ผมได้มีโอกาสได้คุยกับตำรวจหลายคนเขาไม่เอาไว้นะครับไอ้ที่ว่า38คนอะไรต่างๆเนี่ยฮะ นะครับไม่มีเขาไม่เอาไว้นะครับ ถ้าทนายตั้มนะครับ มีพยานหลักฐานตำรวจคนไหนเกี่ยวข้องบัญชีม้ารับผลประโยชน์นะ30กว่าคนนะเอาไปให้หมดนะครับ ดำเนินคดีหมดครับ นะถ้าไหนเป็นฟอกเงินก็ดำเนินคดีฟอกเงินแต่ถ้าไหนฟอกเงินด้วยและเกี่ยวพันกับความเป็นเจ้าพนักงานด้วยหรือเกี่ยวกับสำนวนอื่นนะครับ เขากวาดล้างเกลี้ยงไม่เหลือแล้วครับไม่ว่าจะเป็นไซเบอร์สอบสวนกลางนครบาลต่างจังหวัดบ้านนอก นะ ผมได้รับทราบข่าวมานะยุคนี้เขาเรียกกวาดล้างครับ กวาดล้างไอ้พวกตำรวจสีเทาทั้งหลายไอ้พวกบัญชีม้าเนี่ย ไม่มีใครเอาแล้วครับ นะครับเรียบร้อยทุกรายเพราะนั้นก็ถ้าตั้มฟังอยู่นะไอ้30 กว่าคนเส้นทางเงินอะไรมีนะเปิดเผยชื่อนะครับแล้วก็ไปให้การให้ละเอียดนะครับออกหมายเรียกดำเนินคดีหมด นะตอนนี้นะครับนโยบายตอนนี้ได้รีบทำนะเดี๋ยวพนานเข้าไปเดี๋ยวมันก็ไปวิ่งไปเต้นกันนะตอนนี้วิ่งไม่ได้ นะตายห่าอย่างเดียวตอนนี้พูดง่ายเขาเรียกว่าช่วงล้างบาง นะล้างบางเลยตอนนี้นี่ก็เล่าให้พี่น้องประชาชนว่า คณะพนักงานสอบสวนให้ความเป็นธรรมครับดำเนินคดีทั้งโจ๊กทั้งต่อครับทั้งพี่ต่อน้องโจ๊กครับไม่รอดครับ นะดำเนินคดีหมดเขาเอาตามกติกาถ้าสมมติพยานหลักฐานไปถึงนะ แต่ของพี่ต่อเนี่ย ทนายตั้มยังไม่ได้เอาหลักฐานที่ชัดเจนไป เพราะฉะนั้นทนายตั้มเอาหลักฐานชัดเจนเลยสมมติมีหลักฐานปุ๊บเขาแจ้งข้อหาเลย และผมได้ทราบมาพี่ต่อศักดิ์ก็พร้อมจะไปมอบตัวเลยไม่ต้องไปหลบเลี่ยงหมายจับเหมือนพี่โจ๊ก นะพอหมายเรียกครั้งที่หนึ่งเขาเข้ามอบตัวพิมพ์ลายนิ้วมือประกันตัว100,000เลย นะครับอันนี้ก็คือรายงานข่าวที่ทราบมาก็ประมาณนี้ พี่น้องสบายใจไหมล่ะ เดี๋ยวบ้านเมืองเราก็จะได้มีตำรวจดีๆมาเป็นผบ.ตร.แล้ว ตำรวจที่ไม่มีลูกน้องใช้บัญชีม้า ลูกน้องเก็บสวยใส่ลูกพี่ตำรวจที่ ไม่ทำตัวเป็นนักบุญคนบาป เอาเงินพนันออนไลน์บัญชีม้ามาทำบุญจะไม่มีต่อไปแล้ว ทำบุญเอาหน้าอะไรจะหมดไปแล้วนะครับนะหลังจากนี้ไปก็ สำนักงานตำรวจก็อาจจะดีขึ้นนิดหน่อย นะเพราะว่าแฉกันไปแฉกันมาเนี่ยมันได้ประโยชน์ นะ นะตั้มก็ไปแฉต่อศักดิ์แฉพวกลูกน้องต่อศักดิ์ นะโจ๊กก็ไปแฉคนนั้นคนนี้คือนะก็อยากจะฝากให้ กองเชียร์ทางพี่ต่อศักดิ์เนี่ยก็แฉมาทางโจ๊กบ้าง แฉกันเยอะๆนะครับเพราะประชาชนได้ประโยชน์ ข้อมูลจริงข้อมูลปลอมก็ไม่เป็นไรก็แฉกันมาเถอะ นะครับผมอยากให้แฉเยอะนะเพราะว่าอะไรคนชั่วๆนะหรือคนที่ไม่ดีในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นใครเนี่ยนะ มันจะได้หมดไป นะไม่อยากจะบอกโอ้เห็นตำรวจแล้วนึกว่าโจรใส่เครื่องแบบอะไรเงี้ยผมไม่อยากได้ยินคำพวกนี้เพราะว่าผมก็มี FC นะมีคนที่ ผมรู้จัก รุ่นน้องรุ่นอะไรต่างๆรุ่นเดียวกับผมไม่มีเกษียณแล้วเพราะผม60กว่าแล้ว นะครับก็ อยากให้ตำรวจมันขาวสะอาดเป็นที่พึ่งของประชาชนไม่อยากให้คนมองตำรวจแม่งเป็นโจร ทำทุกอย่างเพื่อเงินล้มคดีรับสวย นะ เปลี่ยนตัวผู้ต้องหาเก็บสวยบ่อนการพนันพนันออนไลน์นะ ใช้บัญชีมาอะไรเงี้ยผมอยากให้แม่งติดคุกให้หมด ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครนะผมไม่นั่นนะผมและไม่อยากให้สังคมเนี่ยยกมือไหว้ นะครับเราอย่าไปยกมือไหว้หรือสรรเสริญคนที่ไม่ดี นะครับคนฟอกเงินคนบัญชีม้าอย่าไปสรรเสริญอย่าไปยกมือไหว้มันบางคนยังยกมือไหว้สรรเสริญมันอยู่ผมไม่เอา ไม่คบหาสมาคมคือต่อไปเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนต่อไปเนี่ยคงไม่นั่งกินข้าวกับเจ้าของเว็บพนันคงไม่นั่งกินข้าวกับเจ้าของบ่อน คงจะไม่นั่งกินข้าวกับ แรงงานเถื่อนค้ามนุษย์เจ้าของซ่อง หรือคนที่ทำผิดกฎหมายอะไรต่างๆเพราะว่าเราเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเราไม่ควรไป สมาคมกับคนเทาๆนะครับถึงแม้มันจะได้เงินได้ทองมาแต่จุดหนึ่งเนี่ยวันก็ต้องมีคนหักหลังแฉกันไปแฉกันมานะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นตำรวจ เราต้องมีเขาเรียกอะไร วิธีการ ครองตนถ้าพูดภาษาของผู้พิพากษานะ อย่างผู้พิพากษา นะเขาจะมีเรื่องเขาเรียกอะไรการครองตนอย่างเพื่อนผมเป็นผู้พิพากษาเนี่ยเขาเล่าให้ฟัง นะเป็นผู้พิพากษาต้องครองตนไม่คบค้าสมาคมกับ คนไม่ดี นะโจรผู้ร้าย คนสีเทา คนไม่ดีอ่ะไม่ควรจะคบค้าสมาคม นะเพราะนั้นตำรวจเนี่ยผบ.ตร.คนต่อไปไม่ใช่ไปร้องเพลงกับเจ้าของเว็บพนันถ่ายรูปคู่กับเจ้าของบ่อนเป็นประธานงานแต่ง นะไปทอดกฐินร่วมกับเจ้าของเว็บพนัน เจ้าของซ่อง นะหรือว่านักค้าน้ำมันเถื่อน หรือว่านักเลงอันธพาลนายทุนเงินกู้เนี่ยผบ.ตร.คนต่อไปนะอย่าไปทำ นะการถ่ายรูปกับเจ้าของบ่อนการร้องเพลงกับเจ้าของเว็บประธานงานแต่ง ทำบุญร่วมกับเจ้าของเว็บพนันเจ้าของบ่อนเจ้าของซ่องเนี่ย การถ่ายรูปไม่ผิดหรอกแต่มันดูแล้วไม่ดี เขาจะมองว่าคุณคบคนไม่เลือก คนไม่ดีก็ต้องอยู่ห่างๆอย่างผมเนี่ยผมไม่เอาเลย คนไหนไม่ดีผมไม่อยากจะยุ่งด้วย นะครับนะผมก็นั่งกินไวน์อยู่ที่บ้าน นะครับกินกับหมา2ตัวนะครับ นะเราไม่ควรคบค้าสมาคมกับคนไม่ดีคนสีเทานะครับและสุดท้ายมันก็จะจุดจบ นะคนวิ่งเต้นล้มคดีคนไม่ดีเราไม่ควรไปยุ่ง นะครับนะผมก็นั่งกินไวน์ คนเดียวอยู่บ้านอยู่กับหมาไอ้เฮงไอ้ไร้ไอ้โชคไอ้ดีแค่นั้นพอแล้ว นะคบเพื่อนน้อยๆนะ ก็ฝากไว้วันนี้นะครับก็คดีบิ๊กโจ๊กก็คงจะต้องส่งไปปปช.ไม่เกิน22 เมษายน 67ก็เรียนพี่น้องประชาชนได้ทราบใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความไม่คืบหน้าร้องทุกข์ร้องเรียนก็สอบถามมา อย่างเพจทนายคลายทุกข์ได้เข้ามาได้สำนักงานผมก็มีที่ รามอินทรา 52/1 นะฮะซอยโรงพยาบาลสินแพทย์ นะครับมาที่สินแพทย์ก็พิมพ์ก็ได้เลยอีกที่ก็อยู่ที่ซอยรัชดา 36 นะครับหน้าศาลอาญานะครับรัชดา 36 นะครับก็มีความทุกข์ความร้อนก็โทรปรึกษากันตรงไปตรงมาตรงพี่เด นะ จัดรายการก็สนุกสนานครื้นเครงอย่าไปคิดอะไรมากตรงไปตรงมานะถ้าพบเห็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่จำเป็นต้องตำรวจนะครับหน่วยงานอื่นที่แม่งเทาๆก็เยอะ อย่าไปเพ่งเล็งเฉพาะตำรวจ นะ หน่วยงานที่เร็วๆชั่วๆแม่งก็เยอะนักการเมืองเร็วชั่วก็เยอะ เพราะนั้นก็ แอบบันทึกเสียงแอบถ่ายวิดีโอไว้ไอ้คนไหนมันจะตบทรัพย์เรียกตังค์แอบบันทึกเสียงแอบถ่ายคลิปถ่ายอะไรไว้ นะแอบถ่ายมามีหลักฐานแล้วก็เอามาแฉกับพี่เด